บัดนี้วันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบสอง ของข้าพเจ้าใน Sirirot ตั้งไอซับขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด สาธุ วันที่สองนะครับ เอ้ย วันที่ วันที่สองเดือนธันวานะครับ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. มหาสมัยสูตรนะครับ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhaṃ saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso สัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยะ ปาสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปะ ปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิเทตวา อภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปาวะนัสสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะ ตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตายเยวะอปราชิตะสังคันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิต ระภิกขโวสัมมาทะหังสุง จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลัง เชตวาปริขังอินทขีลังโอหจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเย เกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสสันติอปายภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันตีติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงตติมตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยะ ทาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกัต กิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกัมมนะสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเม โขเตภิกขเวภิกขูภควโตปัจจัตโสสุงอัปภควาเอตทะโวจะสิโลกะมะนุกัสสามิยัตถกุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโย ปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะ สาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอามานุสานังสานะทัสนังอเปเก สตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาภุกาอาหุงตัจจสัพพังอภิญญายาวะวะคิตวานะจุจักขุมาตโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยักขากุมมากปิตา วัฏทวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมะ วัตตายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสหะสะสหัสสายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสัตตายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคะหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยขานัง ปะยิ รุ รุปาสติกุมพิโรราชคะหิโกโสปาคาสามิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตระโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตปิตัสสะพหาโวอินทานามามหาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตปปสาสติกุมกันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะพหาโวอินทานามามหาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทานามามหาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทานามามหาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทัตตระโถทิ ทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตร รังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัตละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัน วัจจนิกาสัทธามายากุเกนเวเกนวิภูจะวิสุโตสหจันทโน กามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโถโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะ มาตาริจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพรู สุริยวัชชสา เอเตจันเย จะราชาโนคันทัพพา สหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัชชกากัมพรัสสตราอาคูปายาคาสหญาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธ จักขูเวหาสยา เต วนะมัชฌะปตราจิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตทา นาคราชาสนะมาสีสุปันนโต เขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหะยันตานาคา สุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทัง อสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราทาคาเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทมะนะมุจีสหสตัญจะภาริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพันพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุกะวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทุจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปารักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตวานิปุรักขิตวา อาคูมันทะพะลา หกาวสูนังวาสโวเสโถสกโกคปาคะปุรินทโททะเสเตทัสทากายา สัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชารมัคคิสิขาริวะอาริธกาจาโรชาจะอุมาปุพพนิพานสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะ อเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสะเววะเนสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัมมนามหาสัมมนามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูนมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาจักวิจักขนาสทามตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะ ยะสัสสิโนลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเถเตเทว นิกายาสัพเพนานันตวันนิโนนานมันวะเยนะอาคันฉุงยีจันเย สัทธิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคตินนะ ตินนะมะนาสวังทักเขโมคะตารังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปารมัตโตจะปุตตาอิทิมะโต สหัสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสามิติงวนัง สหัสพรหมาโลกานังมหาพรหมะ พรหมาพิติ ทติอุปันอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถะ อิสราอาคูปัจเจกะวะส สวัตติโนเตสัญจะมัชชโก อาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอาภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะ คันหัตถพันธะทะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเรธามาโวมุจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินา ตระมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคนทนะยันโต สวิชุโกสัตตทาโส ปัจจุทาวติสังกุโท อสะยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิ อิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา ภยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชนะชเนสุตาติสาธุ